สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสมยงก็จะพาทุกคนมาเดินขบวน งานสมโภชเมืองทำบุญเมืองสมุทรสงครามนะคะ ครบรอบ 123 ปีค่ะ โดยจัดในวันที่ 1 เมษายนนะคะ วันนี้ก็ได้เดินขบวนแล้วก็คุณครูสมยงได้เข้าร่วมเดินขบวนวันนี้นะคะก็จะอยู่ในขบวนที่ 2 นะคะ คุณครูสมยงจะอยู่ในขบวนทวยราชถวายพระพรชัยแซ่สองนะคะ ซึ่งทั้งหมดในการเดินขบวนนะคะ ทุกคนมีทั้งหมดอยู่ 8 ขบวน ขบวนแรกก็จะเป็นสมุทรสงครามเทิดไทยองค์พระ ทรงบาทนะคะ ขบวนที่ 2 ก็ทวยราชถวายพระพรชัยแซ่สองขบวนที่ 3 นะคะ เฉลิมพระเกียรติทั่วแคว้นแดนทอง ขบวนที่ 4 นะคะ ปวงประชาทั้งผอง เทิดไทยสดุดีนะคะ ขบวนที่ 5 ก็จะเป็น 123 ปีสมุทรสงคราม นามลือเรื่อง ขบวนที่ 6 เศรษฐกิจฟูเฟื่อง สมศักดิ์ศรี ขบวนที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรม ทรงคุณค่าในปัตตภี ขบวนที่ 8 ก็จะเป็น สายนาทีชุบชีวี ถิ่นแม่กลองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการแสดงมหรสพสมโภชเมือง 123 ปีนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามเริ่มตั้งแต่เวลา1 ทุ่มหรือเวลา 19 นาฬิกานะคะ ซึ่งกิจกรรมก็มีการจับรางวัลแก่ผู้ที่มีโชคดีด้วยนะคะ บริเวณลาน ศาลากลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประดับตกแต่งที่ศาลหลักเมืองนะคะ ในวันครบรอบ 123 ปีนะคะ งานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ก็ตกแต่งได้อลังการสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่มารำถวายนะคะ เจ้าพ่อศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะ ก็จะจัดมาได้หลายปีแล้วนะคะ ทุกคนก็ทุกคนมารำถวาย ซึ่งก็มาด้วยใจนะคะ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ให้กับตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนมาด้วยใจนะคะ แล้วก็มีการแสดงด้วยนะคะทุกคน
มากันดังมา